สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับประแจทอร์คนะครับประแจทอร์คเนี่ยเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ขายดีในร้านของเรานะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะมาหาบ่อยมาก โดยเฉพาะคนที่ใช้รถไม่ว่าจะเป็นหมอบนะครับที่เป็นคาร์บอนนะครับหรือรถอลูก็ตามนะครับเพราะว่าการมีประแจทอร์คจะทำให้อุปกรณ์ไม่เสียหายโดยเฉพาะพวกคาร์บอนนะครับถ้าขายเกินคาร์บอนก็อาจจะแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวประแจทอร์คเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับ การปั่นจักรยานนะครับสำหรับตัวรุ่นที่ผมจะมาแนะนำตัวในวันนี้ก็คือรุ่น ATD 1.2 เป็นประแจทอร์คตัวเล็กของ Parktool นะครับ ก็เป็นประแจที่ราคาไม่สูงมาก แล้วก็สามารถใช้งานเหมาะสำหรับตามบ้าน แล้วก็แม้กระทั่งร้านที่รับ service ก็แนะนำนะครับว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมาก แล้วก็เป็นประแจทอร์คตัวโปรดที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดด้วยนะครับ เพราะว่าข้อดีถ้าหากลองกลับไปดูในพวกรีวิวของ Bikeradar หรือโลกซีซีจะเห็นว่าประแจทอร์ครุ่นนี้ได้รางวัลค่อนข้างสูงมากนะครับรีวิวค่อนข้างสูง โดยเฉพาะของ Bikeradar เนี่ยมันเคยมีบทความอันหนึ่งเขาก็เอาประแจทอร์คหลายๆอันมารวมกันนะครับเป็นน่าจะสัก 20 ยี่ห้อได้มั้งครับก็ปรากฏว่า ATD 1 นะครับก็ได้รางวัลอันดับหนึ่งนะครับในเรื่องความแม่นยำและความเที่ยงตรง โอเคเดี๋ยวผมมาบอกก่อนว่าทำไมมันถึงใช้ง่าย และก็ราคาประหยัด ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,490 นะครับ ข้อดีของเขาก็คือซื้อประแจไปปุ๊บใช้ได้เลย โดยปกติประแจประเภท ratchet นะครับไอประเภท ที่ตัวเป็นด้ามนะครับ ส่วนมากก็คือต้องซื้อหัวต่างหาก แต่ตัวนี้เขาให้อุปกรณ์มาครบ แล้วก็หัวจะเป็นลักษณะแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ มันก็จะดูดปุ๊บ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีหัวซ่อนอยู่นะครับ ให้มาทั้งหมด 4 หัวนะครับ หัวที่ให้มาก็จะเป็น 3 มิล 4 มิล 5 มิล แล้วก็หัวดาว T25 ซึ่งจะเพียงพอต่อการขัน stem ขันหลักอาน แล้วก็ใช้ในทั่วๆไปใน บนจักรยานโดยเฉพาะหมอบคาร์บอนเราใช้กันอยู่ประมาณแค่นี้แหละครับนะครับ ก็วิธีใช้งานไม่ยากนะครับ ก็ตรงนี้สามารถตั้งนิวตันได้นะครับ นิวตันก็คือ NM ที่เขามันตั้งได้ทั้งหมด 6 ระดับนะครับ ตั้งแต่ 4 มิล 4.5 5 มิล 5.5 แล้วก็ 6 นะครับ ตรงนี้สามารถตั้งได้ ถ้าหากใครแรงน้อย ไม่มีแรงขันก็เอาหกเหลี่ยมเสียบแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ การใช้งานของตัวนี้มันจะแตกต่างกับประแจทอร์คทั่วๆไปนะครับ ที่ใช้ไป ส่วนมากประแจทอร์คทั่วไปมันลักษณะจะเป็นด้านประแจก๊อกแก๊กหรือประแจ ratchet นะครับ คือเวลาเราตั้งไว้พอถึงค่าที่กำหนดคอมันก็จะหักแก๊กนิดหนึ่งถ้าหากเป็นมือใหม่สังเกตไม่เห็นไม่ทันสังเกตก็อาจจะขันต่อไป แต่ตัวเนี้ยพอถึงค่าที่กำหนดปุ๊บมันจะฟรีเลย มันจะแก๊กมันจะไปต่อไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นประแจที่น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการใช้งานจริงๆนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับสำหรับ ตอนนี้ผมกำลังจะขันตัว รัดหลักอานนะครับ ซึ่งหลักอานตัวนี้จะเป็นหลักอานคาร์บอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีกำหนดว่าให้ขันที่กี่นิวตัน ตัวนี้จะบอกว่า 5 นิวตันเมตรเขาจะเขียนไว้ตัวเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องห้ามขันเกิน 5 นิวตันนะครับ เพราะไม่งั้นจะทำให้หลักอานแตกได้ วิธีใช้งานนะครับ ก็ อันดับแรกเราก็ปรับตรงนี้นะครับ ไปที่ 5 นิวตันตามที่เขาระบุไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ขันเข้าไปเลยนะครับ นะครับ พอถึงจังหวะที่ 5 นิวตันมันจะทำการล็อกอัตโนมัติ แบบนี้ก็คือ 5 นิวตันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถไปต่อได้แล้ว นะครับ ก็สร้างความปลอดภัยให้กับอุปกรณ์เรานะครับ แล้วก็การใช้งานง่ายมากนะครับ ก็เป็นวิธีการใช้ง่ายๆของตัว Parktool ATD 1.2 นะครับ ถ้าหากสนใจก็ลองติดต่อมาแฟนเพจ cycling model ได้นะครับ เรามีอุปกรณ์ Parktool เรียกว่าครบทั้งแคตตาล็อกเลยนะครับ อยากได้อะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ